ค่ะ
ปัจจุบันนี้กิกเดียวไม่พอนะครับ
ไอ้ไรกิ๊กเดียวไม่พอ
ต้องสองกิกนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
อ๋อพูดให้ครอบครอบเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดแมทลาว
นะครับบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นนะครับแถลงเปิดตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสองกิกะบิต อ่าบริการและก็บริการเสริมรองรับเทคโนโลยีการสื่อสาร
อืม
ห้าจี
ค่ะ
นะครับพร้อมทั้งส่งเสริมการศึกษาและก็ชุมชนห่างไกลครับ โดยนายอิสราเพชรเลิศอนันต์ผู้จัดการทั่วไปเขตภาคใต้ตอนบนพร้อมด้วยนายรุจิโรจน์สุขทิพย์ผู้จัดการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการโครงข่ายเขตภาคใต้ตอนบนรวมแถลงข่าวนะครับการยกระดับการให้บริการโครงข่ายในแคมเปญ True Gigabit Pro Light นะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในการใช้ที่หลากหลายของกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะทุกคนนะครับน้องยิงออม
ใช่ค่ะ โดยนายอิสราแพทย์เลิศอนันต์ก็บอกว่าบริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานวัตกรรมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสองกิกะบิต แล้วก็มีการขยายโครงข่ายการให้บริการอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์บรอดแบนด์ให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศเลยค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ลดความเหลื่อมล้ำทางการสื่อสารควบคู่ไปกับการให้บริการที่หลากหลายรูปแบบค่ะ
อืม
ตั้งแต่การเรียนการทำงานขายของออนไลน์ รวมไปถึงการใช้ชีวิตในรูปแบบออนไลน์ ที่มีการปรับตัวเร็วขึ้นจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละ นอกจากนี้ค่ะบริษัททรูก็ยังได้นำเทคโนโลยีดังกล่าวมาสนับสนุนด้านการศึกษาแล้วก็การแพทย์กัน เช่นการมอบอุปกรณ์เชื่อมโยงสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้จัดการทั่วไปเขตภาคใต้ตอนบนกันค่ะ
ทางทรูเราสนับสนุนด้านสังคมนะครับผ่านด้านการแพทย์และก็ด้านการศึกษานะครับด้านการแพทย์เนี่ยเรามีการมอบหุ่นยนต์ที่ช่วยในการจัดส่งอาหารหรือจัดส่ง เวชภัณฑ์ให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นโควิดในช่วงที่ผ่านมาครับส่วนด้านการศึกษาเราเข้าใจว่า พื้นที่ห่างไกลเนี่ยยังขาดแคลนเรื่องของอินเทอร์เน็ตการเรียนออนไลน์ก็ยังมีปัญหา ด้วยศักยภาพของ True ห้าจี ครับเราได้มอบ สัญญาณรวมทั้งเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับให้ทางโรงเรียนที่ห่างไกลเพื่อสนับสนุนการเรียนในส่วนนี้ในช่วงที่ผ่านมาครับ
อ่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ออนไลน์กันทั้งเพแล้วนะคะมีความสะดวกกันมากเลยทีเดียวค่ะพี่เบาเกลี้ยง
ครับ